สวัสดีค่ะ วงการสุขภาพนี่เอ่อมีอะไรใหม่ ๆ มาให้เราตื่นเต้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องต้นข้าวสาลีอ่อน หรือที่หลายคนเรียก wheatgrass นี่แหละค่ะ ปกติเราจะนึกถึงข้าวสาลีแบบทำขนมปังพาสต้าอะไรแบบนั้นเนาะแต่ต้นอ่อนของมันเนี่ยกำลังฮิตเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นที่สนใจมากในกลุ่มคนรักสุขภาพช่วงนี้เลย
เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันจากบทความหนึ่งค่ะ ชื่อ Wheatgrass Nature's Potent Wellness Elixir ชื่อเขาบอกเลยว่าเป็นเหมือนเอ่อยาอายุวัฒนะชั้นยอดจากธรรมชาติ
โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาดูกันว่าบทความนี้เขาให้ข้อมูลอะไรบ้างทำไมถึงดูน่าทึ่งขนาดนั้น สกัดเอาแก่นๆมาคุยกันค่ะ
ได้เลยครับ
เริ่มแรกเลยนะคะ บทความเขาระบุเลยว่า wheatgrass เนี่ยอุดมไปด้วยสารอาหารเยอะมากจริง ๆ ทั้งคลอโรฟิลล์ที่ให้สีเขียวๆนะคะ แล้วก็มีวิตามินเพียบเลย A C E K B รวมก็มี
อือหือ
ยังมีพวกแร่ธาตุแคลเซียม แมกนีเซียม สังกะสี เหล็ก แล้วก็มีเอนไซม์กรดอะมิโนจำเป็นด้วยค่ะ
ครับ ครบถ้วนมาก คือตามข้อมูลในบทความ Wheatgrass ก็คือต้นอ่อนข้าวสาลีจริง ๆ ครับ ที่เขาเก็บเกี่ยวตอนมันสูงสักประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า เซนติเมตร
อ๋อ ช่วงนั้นคือสารอาหารเข้มข้นสุดเหรอคะ
ใช่ครับ บทความเขาอ้างว่าเป็นช่วงที่สารอาหารเข้มข้นที่สุด ทีนี้ในตลาดก็มีขายหลายแบบเลยนะ ทั้งแบบน้ำคั้นสดๆเลย หรือเป็นผงเอาไว้ชงดื่ม เป็นแคปซูลก็มี
สะดวกดีนะคะ
ครับ หรือบางทีก็ผสมในเครื่องดื่มสุขภาพอื่นๆไปเลย ความสะดวกก็จะต่างกันไปครับ
ประเด็นแรกที่บทความนี้เอ่อเน้นมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องการล้างพิษหรือ ดีท็อกซ์ อันนี้เหมือนเป็นจุดขายหลักของ wheatgrass เลยหรือเปล่าคะ
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ที่น่าสนใจคือบทความเขาไม่ได้พูดลอยๆ นะ เขาพยายามอธิบายกลไกผ่านเจ้าตัวคลอโรฟิลล์เนี่ยแหละครับ
อ๋อ ตัวสีเขียว
ใช่ครับ เขาชี้ว่าโครงสร้างโมเลกุลของคลอโรฟิลล์เนี่ย มันมีความคล้ายกับฮีโมโกลบินในเลือดของเรา
ๆหรอคะ คล้ายกันเลย
ซิเจน แล้วก็ช่วยขับของเสียออกจากตับลำไส้ได้ดีขึ้น
อืม
รวมถึงเรื่องลดกลิ่นปากกลิ่นตัวด้วยครับ อันนี้บทความเขาก็ว่าไว้นะ
โห ฟังดูดีเลยค่ะ นอกจากเรื่องดีท็อกซ์แล้ว บทความยังพูดถึงประโยชน์ด้านอื่น ๆ อีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับ เยอะเลยมีเรื่องฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระจากพวกวิตามินซี วิตามินอ e, ีแล้วก็เอนไซม์ต่างๆ พวกนี้ก็จะช่วยปกป้องเซลล์เราจากความเสียหาย ซึ่งเขาก็โยงไปถึงเรื่องชะลอวัยได้ด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็มีเรื่องเสริมภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบที่อาจจะช่วยลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังบางอย่างได้ครับ
มีเรื่องควบคุมน้ำตาลกับไขมันด้วย อันนี้ก็น่าสนใจเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะเป็นปัญหาสุขภาพที่เจอบ่อยๆ บทความเขาลงรายละเอียดเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ บทความมีการกล่าวอ้างถึงคุณสมบัติที่เอ่ออาจจะช่วยลดระดับ แอล ดี แอล หรือไขมันไม่ดีนะครับ แล้วก็อาจจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยครับ
อืม
รวมถึงเรื่องใยอาหารที่แบบช่วยให้อิ่มนานขึ้น ส่งเสริมการทำงานของลำไส้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อาจจะส่งผลดีต่อการควบคุมน้ำหนักได้
ค่ะ แต่ว่าต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าอันนี้คือการนำเสนอข้อมูลตามที่ปรากฏในบทความ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
คือเขามีการอ้างอิงงานวิจัยบางชิ้นอยู่เหมือนกัน เช่นเอ่อการศึกษาที่พบว่าอาจช่วยลดน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวาน หรือว่าลดการอักเสบในคนที่เป็นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง หรือ ไอ บี ดี นะคะ
อ๋อ ไอ บี ดี
ค่ะ แต่ว่ารายละเอียดเรื่องความน่าเชื่อถือหรือขนาดของงานวิจัยพวกนั้นเนี่ย บทความอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนักครับ
การนำเสนอแบบนี้เราก็ต้องเอ่อรับฟังแล้วก็พิจารณาตามไปนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะลองทานดูล่ะครับ ตามแนวทางในบทความ มีคำแนะนำอะไรบ้างไหม
บทความเขาแนะนำให้เริ่มน้อยๆก่อนครับ อาจจะแค่ช้อนชาเดียว หรือประมาณ สามสิบ มิลลิลิตร
นิดเดียวเองนะครับ
ครับ แล้วก็ดื่มตอนท้องว่าง เขาว่าจะดูดซึมได้ดีที่สุด
อืม
ที่สำคัญคือเลี่ยงความร้อนสูงนะครับ เพราะอาจจะไปทำลายพวกเอนไซม์ วิตามินบางตัวได้
อ๋อ ห้ามโดนความร้อน ใช่ครับ ถ้าไม่ชินรสชาติจริง ๆ เขาก็แนะนำให้ผสมในสมูทตี้ก็เป็นทางเลือกที่ดี
ก็น่าจะดื่มง่ายขึ้นนะคะ
ครับ แล้วก็มีเสนอไอเดียปลูกเองที่บ้านด้วยนะ ดูไม่ยากครับ
ปลูกเองเลยเหรอคะ
ครับ แค่แช่เมล็ด เพาะ รดน้ำ รอสัก เจ็ดถึงสิบ วันก็เก็บเกี่ยวได้แล้วตามที่บทความบอกนะครับ
ฟังดูก็ทำตามได้ไม่ยาก แต่ก็น่าจะมีข้อควรระวังเหมือนกันใช่ไหมคะ ที่บทความเขาเน้นย้ำไว้
แน่นอนครับ อันนี้สำคัญเลย คือคนที่แพ้กลูเตน
อ๋อ ใช่ข้าวสาลี
ครับ แม้ว่าในต้นอ่อนจะมีน้อยมากๆ ๆ แล้วก็ตาม แต่ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนอยู่ดีครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็กลุ่มหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตร หรือคนที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่า wheatgrass มีวิตามิน เค สูงครับ อาจจะมีผลกับยาได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็เด็กเล็กๆ ก็ควรเริ่มน้อยมากๆ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน
แล้วถ้าจะซื้อแบบสำเร็จรูปล่ะคะ มีวิธีเลือกยังไง
บทความแนะนำให้มองหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกครับ แล้วก็ไม่มีสารเติมแต่งอะไรมาก อ่านฉลากดีๆ แล้วก็ดูบรรจุภัณฑ์ที่มันกันแสงกันความชื้นได้ดีครับ จะช่วยรักษาคุณภาพ
ค่ะค่ะ ดูเหมือนว่าบทความที่เราคุยกันวันนี้ จะนำเสนอ วีกลาสเป็นเหมือนทางเลือกธรรมชาติที่เอ่ออัดแน่นด้วยคุณประโยชน์จริง ๆ เลยนะคะ เน้นๆเลยก็คือเรื่องล้างพิษ เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็อาจจะช่วยเรื่องควบคุมน้ำหนักน้ำตาลได้ด้วย
ใช่ครับ บทความพยายามจะชี้ให้เห็นว่า เอ้ยถึงจะเป็นแค่ต้นอ่อนๆนะ แต่คุณประโยชน์ที่เขากล่าวอ้างเนี่ยก็น่าสนใจทำให้วีทกลาสกลายเป็นอีกทางเลือกที่น่าพิจารณาสำหรับคนที่มองหาวิธีดูแลสุขภาพแบบเอ่อใกล้ชิดธรรมชาติหน่อย
ค่ะ ก่อนจะจากกันไปมีประเด็นชวนคิดนิดนึงค่ะ คือจากที่บทความนี้เขาเน้นเรื่องคลอโรฟิลล์กับการดีท็อกซ์เป็นพิเศษเลยเนาะ
ครับ
ลองคิดกันต่อเล่น ๆ ไหมคะว่า เอ๊ะ หรือว่าพืชใบเขียวอื่น ๆ ที่เราใช้กันมานานแล้วในบ้านเรา อย่างพวกใบบัวบก ยานาง อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม น่าคิดครับ
ประโยชน์ในมุมอื่นที่น่าสนใจแล้วก็เอ่อรอการศึกษาเพิ่มเติมอยู่ก็ได้นะคะ
เป็นไปได้ครับ น่าสนใจมากครับประเด็นนี้